สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีกับ เพื่อนๆ ช่องพี่มะรถสวยนะครับ วันนี้มีเจ้า Ford Mustang 2.3 EcoBoost นะครับนี่ครับหล่อๆเลยคันนี้โอ้โหแหลมหล่อมากนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 20 ยางใหม่ด้วยโอ้โหเบรก Brembo นะครับ นี่จานเบรกครบเลยนะครับ ชุดแต่งรอบคันสวยๆเลย คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับไม่แน่ใจว่า 19.20 หรือเปล่าผมตีว่าเป็น 2019 แล้วกัน แล้วก็คันนี้อัพ stage 2แล้วนะ modify เรียบร้อยครับ มีกรอง K&N นะครับ ท่อนะครับ แล้วก็มีโช้คของแต่งเต็มเลย เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไปให้นะ ใครที่สนใจ วันนี้ผมก็มารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆ FC นะใครเป็นสาย Mustang นี้ก็หากหายไปนานนะหลังจากปล่อยไปแล้วหลายคันนะครับ ก็ค่อยๆหาเข้ามาคันไหนไม่เท่จริงไม่สุดจริงเนี้ยเราไม่เอาเข้ามานะครับนี่ครับดูไกลๆโหหล่อจริงๆครับหล่อจริงๆนะเดี๋ยวให้ดูภายใน จะเปิดภายในให้ดูนะครับ คันนี้วิ่งแค่ 40,000 โลนะ ก็เป็นรถที่เราใช้งานอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้โหม้าโอ้โหหล่อมาก ใครที่กำลังหาอยู่ ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับ มองเห็นว่า 40,000 โล กล้อง iPhone ไม่ค่อยจับ นะ นี่ครับหล่อๆเลยภายใน clean clean อย่างนี้เลยนะครับ ก็ขับสนุกของเดิมอยู่ครบหมดนะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0991699965 นะครับ กับช่องพี่มะรถสวยนะครับ กับ Ford Mustang 2.3 EcoBoost หรือใครอยากซื้ออยากขายรถนะครับ รถสปอร์ต รถสวย รถซิ่ง รถสปอร์ตก็ทักมาหาเราได้นะครับ ที่ช่องของเรานะครับ กับ ช่องพี่มะรถสวยนะครับ เนี่ยทักหาเราได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ